ลมทะเลกลิ่นดินภูเขาอาจทำให้ลืมเรื่องราวเก่าๆ พาดวงใจที่มันเปลี่ยวเหงาออกไปเผชิญโลกความเป็นจริง แล้วฉันนั้นก็ตัดสินใจจะออกเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ แม้ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรก็ปล่อยมันไป เก็บเสื้อผ้าใส่ในกระเป๋าเดินทางออกไปด้วยใจเทาๆ ความทรงจำที่เคยมีเราแบกมันไปทิ้งไว้ตรงกลางทาง ฉันได้พบผู้คนมากมายระหว่างเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ เรื่องทุกข์ร้อนภายในหัวใจก็เริ่มจางไป ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มีเธอ โลกที่ฉันนั้นได้ค้นพบเจอ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องค้นหา ปลดปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ การเดินทางช่วยทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงจิตใจให้มีพลัง วันเวลาแห่งความผิดหวังกลับกลายเป็นเพียงเรื่องธรรมดา ฉันได้พบผู้คนมากมายระหว่างเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ เรื่องทุกข์ร้อนภายในหัวใจก็เริ่มจางไป ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มีเธอ โลกที่ฉันนั้นได้ค้นพบเจอ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องค้นหา ปลดปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มีเธอ โลกที่ฉันนั้นได้ค้นพบเจอ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องค้นหา ปลดปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ ปลดปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ ลมทะเลกลิ่นดินภูเขาอาจทำให้ลืมเรื่องราวเก่าๆ
แต่ติดเอือกมัน ง่ายเขาเลย เออเนี่ยมันมันเพิ่งขึ้นพระจันทร์เพราะคืนนี้มันเต็มดวงไง พรุ่งนี้ออกพรรษา วันนั้นน่ะ มาเจอศิลปินนี่ไงที่คืนนั้นที่ไปอ่ะ ที่ไปตะดองอ่ะ ไอ้น้องเต้แล้วทีนี้มันบอกว่าพี่โหลดมาใช้ได้เลย ไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์ มันมันบอกพี่โหลดโหลดโหลด ไปเรื่องมันจะมาอีกแล้วครับ
โอ้ยไม่แล้วครับ เบบีกุ้งไหม
นู่นครับควรหากับข้าวเรา
เอาไหมกุ้ง เอาเปล่า
ไม่เพราะไปเช็ดตัวนี่ นั่งอยู่ กินช้า นะ ได้
อยากเป็นเด็กน้อยที่ไม่ต้องมัวแต่ไขว่คว้าความสุขที่ไกลอยู่ลับตาถึงแม้จะคว้ามันมาก็สลายอยู่ดี ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน อยากกินขนมอมลูกอมให้ใจหวานไม่ต้องมาคิดแต่เรื่องงานไม่ต้องคิดหาหนทางให้ชีวิตวันต่อไป ฉันอยากมีหัวใจที่เป็นเด็ก ฮู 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 โอ้เจ้าเด็กน้อยคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับฉันที่เคยเป็น มองอนาคตสักวันจะไปถึงจุดหมายต้องฝ่าทะเลและพื้นทรายสุดท้ายชีวิตก็พลันต้องสลายอยู่ดี ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน เงินที่เราหาบางคราวอาจจะไม่ได้ใช้บางสิ่งอาจพาชีวิตไปพอถึงเวลาเมื่อไหร่คงหลับไหลตลอดกาล คงไม่นานสักวันต้องพบเจอ ฮู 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 โอ้เจ้าเด็กน้อยคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับฉันที่เคยเป็น เดินทางมาแสนไกลเกินกว่าที่ใจจะถอย ยังมีคนที่เฝ้าคอยอยู่ด้วยความหวัง พยายามมาสักเท่าไรก็ไปไม่ถึงจนใจฉันเริ่มไหวหวั่นเส้นทางแห่งความฝัน ของเจ้าเด็กน้อยนักเดินทาง ฮู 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 โอ้เจ้าเด็กน้อยคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับ
แค่เหลือ
เก้าหนึ่งแปดอะไรนะ
ฉันที่เคยเป็น
รหัส
เก้าหนึ่งแปดมัน เก้าสี่แปดไอ้แปดสี่เก้า
อยากเป็นเด็กน้อยที่ไม่ต้องมัวแต่ไขว่คว้าความสุขที่ไกลอยู่ลับตาถึงแม้จะคว้ามันมาก็สลาย
ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดสี่เก้า เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อยู่ดี ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน
แปด ลูกปิดเลยปิดเลย
สดใส
ไม่ปิดไอ้ปุ่มแดงด้านนี้
อาจมองดู ตัวฉันเป็นคนไม่คิดอะไร
เข้าใจยัง เรามาดูอาโกโก้ครับ ตัวเต้นเต้นเต้นอาโกโก้ นั่นอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวหน้าไม่เยอะขึ้น
แสงตะวันยามเช้า
ทำไม
ส่องกระทบสายตา
ไปยังไง
ปลุกให้เราตื่นมาจากฝัน
อาโกโก้อาโกโก้
ร้าย สวัสดีความเหงา ขอบคุณที่ทักทาย คงต้อง say goodbye วันนี้ฉันจะมีความสุข
เรามีกุ๊กคนใหม่
ลาก่อนความเหนื่อยล้า ฉันจะไปพักผ่อน ทิ้งตัวลงนอนและมองดาวบนท้องฟ้าเที่ยวไปตามป่าเขา ฟังแมลงร้องเพลง ปล่อยใจให้คืนเพลงเพื่อลืมเรื่องที่แล้วมา นานา
บรรยากาศห้องนอน <laughs> ห้องนอนของเราสองคน เห็นไหมสบายไหมครับ มีเสียงคลื่น แรงไหม <laughs>
บินฉันจะบินดังนกลอยลงบนนภา ลืมเลือนกาลเวลาไม่ต้องมีจุดหมาย เติมเต็มเรื่องดีๆหนีจากความวุ่นวาย เรื่องราวที่เลวร้ายปล่อยละทิ้งมันไป ปล่อยและทิ้งมันไป บินฉันจะบินดังนกลอยลงบนนภา ลืมเลือนกาลเวลาไม่ต้องมีจุดหมาย
เบบี
เติมเต็มเรื่องดีๆหนีจากความวุ่นวาย
สามร้อยหกสิบองศา
เรื่องราวที่เลวร้ายปล่อยละทิ้งมันไป
<laughs>
ปล่อยและทิ้งมันไป ฉันจะมีชีวิต อิสระเสรี เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆดนตรีจะคอยนำทางฉันจะลืมเรื่องราย วันและคืนที่ผ่าน เรื่องราวในวันวานปล่อยและทิ้งมันไป ปล่อยและทิ้งมันไป ปล่อยและทิ้งมันไป
ลูกลูกคุณก็เยี่ยลุงหักนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเก้าอี้
เออเดี๋ยว
เก้าอี้ลุงผูกล็อกไว้อยู่
เออเดี๋ยวลุงจะเอาไว้